หลังจากเราได้นำเสนอข่าวว่ามีนักล่าปลาจำนวนมากนำเรือเล็กพร้อมเครื่องช็อตไฟฟ้าแอบลักลอบช็อตปลาไปขายทั้งที่พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์บึงบอระเพ็ดที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศไว้เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2518 เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้มีพันธุ์สัตว์น้ำป่าและพืชอยู่หลายชนิดรวมถึงนกนานาพันธุ์จึงเกรงว่าสัตว์เหล่านี้จะสูญพันธุ์และจะทำให้ระบบนิเวศทางธรรมชาติเสียไปแต่ในการนำเสนอข่าวของเราไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้เลยทุกวันนี้ชาวบ้านที่หากินอย่างถูกกฎหมายยังคงติดต่อเข้ามาเพื่อร้องเรียนกับสถานีข่าว KCTV อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย หลังจากมีชาวบ้านโทรร้องเรียนกับทีมข่าว KC News นะครับว่าที่หมู่บ้านลางจิกหมู่ 1ตำบลพระนอนซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับและห้ามล่าสัตว์เด็ดขาดนะครับณจุดนี้แต่ทว่าก็ยังคงมีเรือลักช็อตปลากันอยู่ครับมีประมาณ 20 ลำครับซึ่งด้านหลังผมนี้ก็ยังคงช็อตกันอยู่ครับเดี๋ยวทีมข่าว KC News จะลงไปแอบถ่ายกันครับ เมื่อทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่เข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวก็พบว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์บึงบอระเพ็ดโดยจุดที่ได้รับแจ้งพบว่ามีกลุ่มคนหลายกลุ่มกำลังนำเรือเล็กติดเครื่องยนต์ออกตระเวนลักลอบช็อตปลากันอย่างโจ่งแจ้งโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายซึ่งคนกลุ่มนี้จะตระเวนลักลอบช็อตปลาไปเรื่อยๆตั้งแต่บริเวณใกล้หมู่บ้านลางจิกหมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 4 บ้านปกสูงบ้านหัวดงไปจนถึงบ้านห้วยหิน
ไอ้ปลาตัวเล็กตัวน้อยก็เป็นหมัน
จากการสอบถามนางสมบุญชาวบ้านหมู่บ้านลางจิกหมู่ 1 ตำบลพระนอน
วางไข่
ซึ่งบ้านของชาวบ้านรายนี้อยู่ติดกับบริเวณที่กลุ่มแก๊งลักลอบช็อตปลาเข้ามาทำกิจกรรมเถื่อนโดยนางสมบุญเปิดเผยให้เราทราบว่ากลุ่มนักช็อตปลาพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนต่างพื้นที่มีอยู่ประมาณ 50 คนใช้เรือเล็กประมาณ 20-30 ลำแอบลักลอบนำเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตปลากันเกือบทุกวันจนตนรู้สึกเอือมระอากับพฤติกรรมแต่ก็ไม่รู้จะทำเช่นไรจึงพยายามแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือแต่มาถึงวันนี้ก็ยังไม่สามารถทำอะไรกลุ่มแก๊งดังกล่าวได้จนทำให้ตนคิดว่าอาจมีการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่
ไอ้ที่ปลาตัวเล็กตัวน้อยมันก็เป็นหมันหมดน่ะ นะ
เป็นหมันนะครับ
เป็นหมันไม่วางไข่ได้แล้ว
คือปลาจะไม่วางไข่
จะไม่วางไข่จะเป็นหมันเลยโดนช็อตไป
ทีนี้ปลาก็เลยน้อยลงนะเป็นปลาที่
ก็น้อยลงมาเจอตัวเล็กๆน้อยๆมันเป็นหมันวางไข่ไม่ได้ไง
ครับ แล้วก็
โอ้ช็อตไปดิห่างบ้านห่างช่องเลยอ่ะ
ออกมาช็อตใกล้ๆบ้านเราเลย
โอ้โหปกติตอนมันเรือรัดได้มันช็อตหมดเนี่ย รอบบ้านรอบช่องเนี่ย
ครับ
มันรำคาญเห็นแล้วมันหมั่นไส้อยากให้เขาหยุดช็อตเบาๆช็อตซะมั่ง หากินอาชีพอื่นปะ เราก็ทำอะไรก็ไม่ได้
แล้วเราอยากจะบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลอย่างจริงจังไหม
หน่วยงานทางไอ้ประมงเลย เมื่อก่อนเขามีดูแลจริงจังเนี่ยมาอีช่วงนี้เขาปล่อยปละละเลยจัด ฉันก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเขาหัวกันหรือไงเนี่ย
ก็ช็อตกันหนักเลยครับ
ด้านนายพิษณุบุญยฤทธิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านลางจิกหมู่ที่ 3ตำบลพระนอนกล่าวแบบเดียวกันว่ากลุ่มนักช็อตปลาเหล่านี้จะลงมือช็อตปลากันอย่างโหดเหี้ยมและลงมือปฏิบัติการกันอย่างหนักมีหนำซ้ำเมื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ประมงมาดำเนินการกลุ่มแก๊งดังกล่าวก็สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนทุกครั้งแม้กระทั่งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเคยนำประทัดมาจุดไล่ให้ดูคล้ายเป็นเสียงปืนขู่แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้คนกลุ่มนี้เกรงกลัวแต่อย่างใดซึ่งตนสงสัยอย่างมากที่ยังไม่สามารถจับกลุ่มแก๊งช็อตปลาได้เลยอีกประการหนึ่งตนรู้มาว่ากลุ่มแก๊งที่มาลักลอบช็อตปลาส่วนหนึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของกรมประมงและคาดว่าคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
จากกระน้ำขึ้นมาเขามาช็อตกัน เนี่ยผมต้องข้องใจอยู่อย่างหนึ่ง เวลาเบ็ดคันเดียวเขาจับ
ครับ
เบ็ดคันเดียวเนี่ยกว่าจะตกปลาได้สักตัวนะนานนะแต่เวลาเรือช็อตมาเขาไม่จับ ผมก็ยังข้องใจว่า
อย่างนี้แสดงว่าอะไรมีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เราสงสัยว่าไง
เราสงสัยว่ามันต้องเขาอาจจะมีอะไรกันบ้าง
มีการเคลียร์กัน
การเคลียร์กันหรือยังไงเนี่ยก็ลงเรือไปไล่เขาก็หนีพอหนีเข้าเขตที่ เขต2คือเขต2เขาให้ลงขายได้หากินได้ เขาก็ไม่กลัวเราแล้ว
แต่จุดที่เขาหากันอยู่เนี่ยเป็นจุ
จุดเขต1จุดห้าม
ดอนุรักษ์เลย
ครับผมแต่ช็อตนี่เขาห้ามหมดทุกเขต
เป็นไม่ได้อยากพูดอะไรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการยังไงมั้ง
ก็อยากให้ดำเนินการแบบ มาตรฐานจริงๆมั่งเพราะว่า พันธุ์ปลาที่บึงบรเพชรเราเนี่ยจะไม่เหลือแล้ว
ด้านนายวินัยมั่นใจสมาชิกอบต.พระนอนซึ่งเมื่อ 5 ปีที่แล้วเคยช็อตปลาร่วมกับกลุ่มแก๊งดังกล่าวแต่ปัจจุบันได้เลิกแล้วยอมให้สัมภาษณ์แฉถึงพฤติกรรมให้กับทีมข่าวว่าการลักลอบช็อตปลาในเขตห้ามล่าสัตว์บึงบรเพชรมีมานานนับ10 ปีแต่ที่ผ่านมาพบว่ากลุ่มลักลอบช็อตปลายิ่งเหิมเกิมหนักยิ่งขึ้นเนื่องจากแห่กันมาที 20-30 ลำเข้ามาช็อตปลาในเขตที่ห้ามล่าสัตว์บึงบรเพชรอย่างต่อเนื่องโดยคนกลุ่มนี้จะวางสายคอยสอดส่องดูแลเจ้าหน้าที่และจะมีการรายงานทางโทรศัพท์มือถือกันตลอดเพื่อป้องกันการโดนจับและบางครั้งเมื่อกลุ่มในสมาชิกคนใดถูกจับก็จะใช้พลังมวลชนในแก๊งที่มีมากกว่าเจ้าหน้าที่นำเรือเข้าล้อมกรอบกดดันไม่ให้จับกุมส่วนผู้ที่ทำประมงด้วยวิธีถูกกฎหมายก็ไม่กล้าแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเพราะเกรงกลัวว่าจะได้รับอันตรายอดีตนักช็อตปลารายนี้ยังเผยถึงรายได้ในการจับปลาด้วยว่าเรือแต่ละลำมีคนคุมเรือ2คนสามารถจับปลาด้วยวิธีการช็อตนำไปขายได้วันละไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทเลยทีเดียวซึ่งถือเป็นรายได้ที่สวยหรูจึงทำให้กลุ่มแก๊งเหล่านี้กล้าเสี่ยงที่จะมาช็อตปลาในเขตห้ามล่าสัตว์บึงบรเพชร
วันวันหนึ่งรู้สึกว่าลำหนึ่งได้ประมาณเป็นหมื่นกว่าผมไม่แน่ใจว่าราคาปลาไม่แน่ใจแล้วว่าราคาปลาเท่าไหร่นะจริงๆแล้ว ได้ลำประมาณเป็นหมื่นนะครับ
หลักหมื่น
ครับผม
20 ลำก็
200,000 กว่าครับ
200,000 กว่าต่อวัน
ครับไม่รู้ว่าประมงจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมมันมีส่วนแน่นอนว่าจริงๆประมงชุดนี้ที่อยู่ทุกวันนะครับว่ามีแน่นอนว่ามีส่วนเอี่ยวตรงนี้แน่
ที่เราเห็น
ไม่ดีครับเพราะเคยมีปลา ลูก เล็กๆขึ้นมานะครับตอนนี้ไม่มีครับพอมาช็อตเข้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไม่มีลูกคอกให้เห็นแล้วครับ ไม่มีลูกปลาให้เห็น อนาคตจริงๆนะลูกหลานทุกคนน่ะ ที่กำลังจะหากินในชายบึงจริงๆแล้วจะไม่มีนะครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่ประมงเขาจับ
ด้านพันตำรวจโทสุทัศน์พิละบันพนักงานสอบสวนสบ2สภ.หนองปิง
การ
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำงานร่วมกับประมงจังหวัดนครสวรรค์ในการออกกวาดล้างกลุ่มแก๊งนักช็อตปลามาโดยตลอดแต่ก็ไม่สามารถปราบได้หมดเนื่องจากกลุ่มแก๊งดังกล่าวมีความชำนาญในพื้นที่ประกอบกับโทษทางกฎหมายอาจน้อยเกินไปอีกประการหนึ่งคือรายได้ในแต่ละวันที่ได้วันละนับหมื่นบาทต่อหนึ่งลำเรือถือได้ว่าคุ้มกับความเสี่ยงจนทำให้ทุกวันนี้ยังคงมีแก๊งลักลอบช็อตปลาออกมาช็อตปลากันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายอยู่อีกมาก
ครับกรณีอย่างนี้ก็ ถ้าเจ้าหน้าที่ประมงเขาจับมาก็ดำเนินการตามกฎหมายเนาะ ไอ้โทษของการที่ใช้กระแสไฟฟ้าทำการประมงเนี่ย โทษปรับตั้งแต่ ไม่เกิน5 ปีโทษจำไม่เกิน5 ปีปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท ซึ่งปกติก็คดีในส่วนของสภ.หนองปิงนี้ก็มีก็ไม่บ่อยครั้ง ก็มี บ้างเป็นบางครั้ง เนื่องจากว่า เจ้าที่ประมงเนี่ย ติดตามจับกุมได้ยากลำบาก ก็จับมาได้ไม่มากเท่าไหร่ ซึ่งโทษตรงนี้ก็ อยู่ในดุลพินิจของศาลที่จะเปรียบเทียบ นะเปรียบเทียบปรับ
แล้ว เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ครับทางเจ้าที่ตำรวจของสภ.หนองปิงเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปเฝ้าสังเกตการณ์บ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ประมงก็ร่วมกันไปเพื่อสืบสวนจับกุมกันอย่างต่อเนื่องนะแต่ก็เนื่องจากก็ โดยปัจจัยของเรือของอะไรทั้งหลายแหละก็ บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะติดตามจับกุมตัวได้เนื่องจากผู้ต้องหาหลบหนีชำนาญพื้นที่ว่า ก็หลบหนีไปได้อะไรแบบนี้แต่เราทำต่อเนื่องนะ
แล้วคิดว่าสาเหตุใดครับที่ กลุ่มนักช็อตปลาเนี่ยถึงไม่หมดไปจากบึงบรเพชรสักทีครับ
ก็เนื่องจากน่าจะเป็นการประกอบอาชีพบางส่วนแล้วก็ โทษ อาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่ ก็ถือว่า ตรงนี้ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วที่ศาลเขาจะลง
อยากจะฝากเตือนอะไรกับพวกนักช็อตปลาครับ
ฝากเตือนว่าอย่าไปทำผิดกฎหมายเลยก็ถ้ามีอะไรก็ประกอบอาชีพได้สุจริตนะก็ฝากอย่าไปกระทำความผิดกฎหมาย
ทีมข่าวเคซีนิวและประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์อยากให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามกลุ่มแก๊งนักช็อตปลาเหล่านี้ให้หมดไปจากบึงบรเพชรเสียทีหากปล่อยให้มีการกระทำเช่นนี้ต่อไปคาดว่าอีกไม่นานพันธุ์ปลาคงจะลดน้อยลงไปประกอบกับนกที่เคยอพยพมาหาปลาหาหอยในช่วงฤดูหนาวคงจะไม่มีให้เห็นหากสถานการณ์ยังคงไม่ดีขึ้นพงศธรน้อยห้องถ่ายภาพอนนทวัฒน์บุตรอินทร์ทีมข่าวเคซีนิวรายงาน